ผู้อื่นนั่นเองนะคะก็จึงต้องมีการสาป เดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นหินละนะเมื่อก่อนเรามีชีวิตอยู่ได้นะคะอันนี้นักเรียนก็ได้เรียนประวัติเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของยักษ์วัดโพ นะคะ ส่วนสิ่งอีกภาพหนึ่ง ซึ่งภาพนี้เป็นภาพของ
พระนอน
พระนอนนะคะพระนอนวัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นะคะซึ่งองค์นี้นักเรียนใหญ่มากเลยเราไปยืนนะต้องทำไมคะ มองสง่างามมากเลยแล้วคนก็จะไป มากมายเลยนมัสการ ค่ะเวลาเข้าไปไปที่พระนอนเนี่ยเราต้องถอดรองเท้าไว้ข้างหน้าด้านหน้านะเราจะสวมรองเท้าไปในวัดไม่ได้ค่ะ คุณครูว่านะ คุณครูเคยไป ต่างประเทศต่างประเทศก็คือไม่ใช่นักเรียนคิดไปถึงไกลๆนู่นเลยประเทศเพื่อนบ้านนี่เอง ค่ะประเทศเพื่อนบ้านนี่เองแถวเมียนมาแถวนี้เองนะคะ เวลาเราเข้าไปในที่ที่เขาเอ่ออย่างเป็นวิหารหรือโบสถ์อะไรเงี้ยเขาจะต้องให้เราเนี่ยถอดรองเท้าตั้งแต่ทางเข้าประตูทางเข้าเลยนักเรียนไม่มีการ ใส่รองเท้าไปเหยียบย่ำแต่คนไทยทำไมคุณครูว่าคนไทยนะทำไมนะบางทีขึ้นไปบนโบสถ์เนี่ย ถอดไม่ถอดรองเท้าใส่รองเท้าเข้าไปเลยนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเอาในสิ่งที่ดีงามมาใช้นะคะวัดโพเนี่ยพระนอนเนี่ยเขาจะให้ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้าเลยไม่ให้ไม่ให้ใส่เข้ามาในบริเวณนี้เลยถือว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ควรที่จะเหยียบย่ำนั่นเองนะคะจะได้ปฏิบัติได้นะคะแล้วก็เวลาไปวัดเนี่ยเขาไม่ให้สวมอะไรคะ สวมกางเกงขาสั้นนะ ถ้าเด็กกับเด็กผู้ชายอาจอนุโลมได้แต่ถ้าเป็นผู้ชายต้องเป็นเด็กอายุน้อยๆ สักขวบสองขวบเนี่ยถ้าเป็นโตแล้วอย่างเรานี่นะ ก็ควรจะใส่ กางเกงขายาวผู้หญิงก็เหมือนกัน นะคะเป็นกางเกงขาสั้นนะก็ไม่ได้แล้วแล้วรองเท้าบางทีเข้าวัดเนี่ย นะบางทีเข้าวัดเนี่ยเขาจะให้สวมรองเท้าหุ้มส้นเหมือนกับวัดพระแก้ว นะถ้าใส่ถ้าใส่รองเท้าแตะไปลากแตะรองเท้าเนี่ยจะไม่ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่สถานที่เขาจะบอกเอาไว้นะคะ อ่านต่อนะคะวัด พระนอนวัดโพ นะคะ แล้วนี่ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
พระพุทธเทวะ
พระพุทธเทวปฏิมากรนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนก็ได้ดูได้รู้จักแล้วค่ะนอกจากนั้นเอาเรามาทวนแล้วนะเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะมีการ ทดสอบแล้วใช่ไหมคะในประจำบทเรียนนะคะ นี่ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
ภาพวาดนิทาน
ภาพวาดอะไรคะ
ภาพวาดนิทาน
ภาพวาดนิทานคะคือภาพวาดนิทานคะเป็นเรื่องราวของภาพแรกก็จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะ อะไรคะ เอ่อยายกับตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลานก็ไม่เฝ้าปล่อยให้ถั่วงาของตากับยาย ถูกใครกินคะ
ตา
กากินคะตามาตาก็ ยายมายายก็ โอ้แล้วก็ในเรื่องของภาพวาดนิทานคะเป็นเรื่องราวที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะนอกจากนั้นยังมีภาพวาดนิทานเป็นเรื่องราวของจระเข้ ใช่ไหมคะ มีกระต่ายกระต่ายทำไมจึงหางมันสั้นเพราะอะไรล่ะ เพราะว่า เจ้ากระต่ายมันกระโดดลงไปใช่ไหมคะแล้วจระเข้มันทำไมล่ะ งับหางไว้ใช่ไหมมันขาจึงสั้นซึ่งนิทานเหล่านี้นักเรียนก็ไปหาอ่านได้นะคะในเรื่องราวของนิทานนะคะทีนี้นอกจากนั้น เรามาดูนะอันนี้ก็คืออะไรคะ อันนี้ที่ไหนคะ ยักษ์วัด ยักษ์วัดพระแก้วนะคะ ในจำนวนยักษ์ที่นักเรียนได้เรียนรู้มานะก็มียักษ์วัดอะไรบ้างคะหนึ่ง
ยักษ์วัดโพ
อะไรคะ
ยักษ์วัดโพ
ยักษ์วัดโพ สอง
ยักษ์วัดพระแก้ว
ยักษ์วัดพระแก้วและ อ่าลองดูสิคะ
ยักษ์วัด ยักษ์วัดแก้ว
อะไรคะ
ยักษ์วัดแก้ว
ยักษ์วัดแจ้งนะคะยักษ์วัดแจ้ง ค่ะทีนี้ นักเรียนรู้จักยักษ์ทั้งสามวัดแล้วคะเมื่อก่อนเนี่ยยักษ์เนี่ยจะพูดได้ นะยักษ์พูดได้ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะทำไมล่ะ คะ อันนี้ อะไรคะ อันนี้ก็คือท่าเตียนท่าเตียนทำไมมันจึงเกิดท่าเตียนขึ้นมาคำว่าท่าเตียนก็คือเรื่องราวเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องราวของ ยักษ์วัด แจ้งนะคะกับยักษ์วัดโพ วัดแจ้งนะจะอยู่ทาง ตรงข้ามกับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วัดโพจะอยู่ทางด้าน สนามหลวง คะสนามหลวงรู้จักไหมคะ หรือติดกับวัดพระแก้วนั่นเองนะคะอันนี้จะแบ่งครึ่งกันยักษ์พวกนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะทีนี้คุณได้อ่านให้นักเรียนได้อ่านได้ฟังแล้วทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรานะเป็นการทบทวนแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้มาเรียนต่อนะคะ ทีนี้มาดูสิคะเดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องราวของ อะไรเอ่ยทบทวนมาเรียนรู้เรื่องของประโยค ยังจำได้หรือเปล่าคะนักเรียนประโยคคืออะไรเอ่ย
ประโยค
ลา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 ประโยคคืออะไรคะ
ประโยคคือข้อความ
ประโยคประโยคก็คือข้อความที่ทำให้เราทราบว่า มีประธานและคำกริยาอีกอย่างหนาก็คือกรรมอันนี้เป็นเพลงใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนที่ ไม่ทราบเรื่องราวของประโยคสามารถที่จะร้องเพลงได้ไหมคะ ร้องเพลงประโยคได้ไหมคะเอ่ย ได้นะคะนักเรียนทราบไหมว่าเวลาคุณครูนันทิการนะคะ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านนะคะเวลาตอนเย็นๆเนี่ย คุณครูจะรดน้ำต้นไม้นะคะคุณครูชอบปลูกต้นไม้มากมายเลยเป็นไม้ประดับแล้วก็พืชสวนครัว ค่ะเดี๋ยวนี้ปลูกพืชสวนครัวใส่กระถางแล้วไม่ใส่ลงดินละ เพราะว่าลงดินที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยรดน้ำเอ่อด้วยลำบากนะบางทีถ้าเราใส่กระถางแล้วเราบังคับน้ำได้ว่าน้ำจะต้องใส่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะคะอันนี้นะ ก็จะเวลาคุณครูยืนรดน้ำเนี่ย ใช้แต่ยางรดน้ำไม่ได้ใช้หาบไปรดเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนนี้ลำบากต้องหาบด้วยหาบไปรดน้ำต้นไม้นะ คุณครูจะปลูกผักไปเยอะแยะเลยมากมายแต่ตอนนี้ใช้แต่ยางรดละแล้วคุณครูก็จะร้องเพลงในบทเรียนนี่แหละเพลงประโยคบ้างละเพลงมาตราตัวสะกดบ้างละแทนที่คุณครูจะร้องเพลง สมัยนิยมร้องไม่เป็นแล้ว นะเออร้องเพลง เกี่ยวกับบทเรียนของภาษาไทยนี่แหละ นะคะร้องไปก็ทำไมคะนำความรู้เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายหรือมาตราตัวสะกดก็จะร้องนะคะอ่ะทีนี้มาเรื่องราวของประโยคเพลงประโยคนักเรียนร้องได้ใช่ไหมคะ ร้องได้แล้วก็ มาดูนะคะประโยคก็คือ การนำคำมาเรียบเรียง ให้มีความหมายสมบูรณ์ในความหมายสมบูรณ์นั้นคำมาเรียงก็คือคำเหล่านั้นจะต้องมีประธาน นะคะมีประธานมีกริยาหรือบางประโยคก็ต้องมีกรรมนะคะจึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์นั่นเอง นะคะทีนี้มาดูส่วนประกอบบ้าง ส่วนประกอบของประโยคก็มีอยู่สองภาค ค่ะก็คือหนึ่ง ภาคประธาน สองภาคแสดงค่ะภาคแสดง ก็แสดงในเรื่องกิริยาอาการต่างๆของประธานในเรื่องราวของประโยคพูดซ้ำย้ำเตือนกันตั้งแต่เริ่มเรียนเลยเนาะใช่ไหมคะ เรียนแล้วนักเรียนต้องจำให้ได้ด้วยนะคะส่วนประธานก็คือผู้ที่เป็น ผู้นำ ผู้นำในเรื่องราวของประโยคต่างๆต้องมีประธานไม่งั้นเราไม่ทราบว่าในประโยคนั้น ใครทำอะไรที่ไหนนั่นเองค่ะฉะนั้น ประโยค ประโยคจะมี คำมาเรียงกันและคำเหล่านั้นต้องบอกว่า บอกว่าอะไรใคร ใคร ทำอะไร ใครเนี่ยคำว่าใครก็หมายถึง ประธานและ ทำอะไร อะไรนี่แสดงอะไรล่ะคะ กริยาของใครคะน้องพลอย ของประธานนะคะ เอ่อได้ข่าวปีหน้าน้องพลอยจะต้องย้ายตามผู้ปกครองไปอยู่ทุ่งสงใช่ไหมคะ ครับเอ่อคงได้ได้ยินเสียงคุณนาฬิกากับเพื่อนๆเท่านั้นเองนะคะน้องพลอยตั้งใจเลยบอกว่าไม่อยากไปเลยแต่ด้วย อะไรคะต้องย้ายตามผู้ปกครองนะคะเอาละทีนี้อ่านนะคะก็จะมีคำว่าประโยคก็จะมีคำที่มาเรียงกันได้ว่าใครในที่นี้ นะคะใครหมายถึงอะไรคะ อายกตัวอย่างอายกตัวอย่างนะ นักเรียนมองไปรอบๆห้องนะคะ นะคะมองไปไป ตรงหน้าประตูคุณครูถามว่าใคร นักเรียนตอบคุณครูว่าไงคะ